สวัสดีทุกคนครับตอนนี้อยู่กับบักโจนาเช่นเคยครับเดี๋ยววันนี้บักโจนาจะมาเช็คอัปเดต Subway กันครับตอนนี้มีอัปเดตใหม่ก็คือ Subway Surf Hollywood นี่ขึ้นมาหน้านี้ก็เป็น Arabian Night ดูดิทุกคน เปิดราคามาที่179 บาทพร้อมกับตัวละครใหม่ เดี๋ยวเราไปดูตัวละครก่อนดีกว่าว่ามีอะไรเพิ่มมา มาครับตอนนี้เราอยู่หน้าตัวละครกันแล้วมาดูกันว่าตัวละครใหม่ จะเท่ขนาดไหนทุกคนเห็นไหมครับ ตัวนี้ครับ อย่างเท่ ไอ้ไม้นะครับอันนี้ของพี่แจ๊ดนะครับ แจ๊ดชวนชื่นเหมือนมากโทนี่โอเคแล้วเราไปดูอันนี้เป็นตัวละครจากอีเวนต์นะครับจากอีเวนต์เนาะ อันนี้ตัวละครจากอีเวนต์อันนี้มีตัวนี้3ตัวนะที่มาจากอีเวนต์อันนี้สามารถได้รับฟรีเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันทีหลังเดี๋ยวเรามาดูตัวเท่ๆกันก่อน อันนี้ แอเรียอันนี้บาสแอนดี้ เวน โทนี่นะครับแล้วก็มีเล็กซ์มีไม้อันนี้เหมือนจะเคยมารอบที่แล้วนะเหมือนเคยเห็นแล้ว แล้วก็ที่ไม่เห็นเลยจะมีเนี่ยครับ อ่านว่ายังไง วีเวเน่ แล้วก็ซาอูนะครับซาอูเท่อยู่นะตัวนี้ แล้วจะมีเป็นในตัวลาน่า นี่ อันนี้อ่านว่าไงทุกคนซอมาเหรอ เฟรย่า อาลิเซีย อันนี้ตัวน่าจะ ใช้เหรียญตัวละครแรกได้ฟรีแล้วมาดูสเก็ตบอร์ดมีอะไรมั่ง อันนี้น่าจะได้ใช้มี super speed ด้วย อันนี้ไม่ใช่อันนี้ที่มาใหม่รถสีแดง งอรถสีทอง อันนี้อะไรจรวดเหรอ โรลเลอร์ รถอย่างเท่ อันนี้ super speed ได้อยู่นะครับสเก็ตบอร์ดแต่ไม่ค่อยตอบโจทย์การใช้เท่าไหร่ถ้าจะใช้ผมว่าอันนี้เท่ดีมี speed ด้วย แต่ว่าขาดกระโดดสูงนะน่าจะถ้ามีกระโดดสูงน่าจะดี มาในส่วนที่อัปเดตใหม่จะเป็นในส่วนอีเวนต์นี่ ไอ้นี่เท่ว่ะ ขอดูหน่อยดิ ในส่วนอีเวนต์ก็คือตัวลาวานะครับลาวา no floor challenge นะ floor is lava นะ เปิดให้หมดเลยอันนี้คืออะไร อันนี้อ๋อจะได้กรอบรูปเหรอ อุ้ย วิ่งครบ4ล้านได้กรอบรูป อันนี้ classic mode ก็ปกติ อันนี้ tag team attack ก็ปกติดีนะครับ โอเคอันนี้ครับวิ่งเก็บเหรียญเหมือนเดิม แต่ว่าจะมี2อันนี้นะที่ได้ตัวละครมาฟรีก็คือจะเป็นนี่ครับ ต้องวิ่งได้สกอร์ทั้งหมดถ้าจำไม่ผิดน่าจะ15ล้านนะแต่ว่ามันจะปลดล็อก ปลดล็อก stage ละครั้งนะครับ stage 1 stage 2 stage 3 4 5ประมาณ5วันประมาณนี้แหละ โอเคในส่วนของที่เป็นตรงนี้นะครับ shop now นะที่ได้เหรียญตัวละครมา นี่เราสะสมเยอะๆเราสามารถซื้อได้นะครับซื้อได้ ก็จะเป็นตัว วิเวเน่ที่เป็นตัว skin 37,000หรือว่าพวกเนี้ย เราสามารถซื้อได้นะครับแต่ว่าไอ้ตัวที่เป็นราคานี่ซื้อไม่ได้เสียดายอยากได้อัศวินมากเลย แล้วก็ถ้าเราวิ่งใน map ปกตินะครับ ให้เราเก็บ ตัวที่เป็นเนี่ยครับ รูปที่สั่งคัดเนี่ย ล็อกเลเวลตรงนี้นะครับตรงนี้เลย ปลดล็อกเลเวลตรงนี้ ปลดล็อกไปถึงเลเวล10ทุกคนจะได้สเก็ตบอร์ด ที่เป็นรถสีแดงนะครับนี่เลยครับถ้าทุกคนถึงเวล20จะได้สเก็ตบอร์ดลิสกี้ไลท์นะครับ แล้วก็ถ้าทุกคนถึงเวล30คุณจะได้ตัวละครฟรีตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวไหนล่ะ นี่ ถ้าคุณเก็บไอ้เมื่อกี้ทำภารกิจถึงเวล30ทุกคนจะได้ตัวนี้ฟรี แต่ไอ้นี่เท่ทุกคนดูดิไอ้ที่ได้จากลาวา นี่ นี่ อย่างเท่ เรามาดูของรูดี้นะครับรูดี้ว่า มันจะเป็นยังไงเวลาเราวิ่งมีเอฟเฟกต์ไหมเดี๋ยวทดลองนี่ครับอีเวนต์ลาวา ก็ปกตินะครับไม่มีเอฟเฟกต์ไม่ได้หวือหวาไม่ได้เท่ขนาดนั้นตัวมาใหม่ ในแบบลาวาก็ปกตินะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตัวได้ตัวละครใหม่แค่นั้นเอง เอฟเฟกต์การวิ่งก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มนะครับ มันน่าจะมีตัวละครที่แบบได้เอฟเฟกต์เพิ่มมาเนาะ อันนี้ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูไอ้ตัว อวกาศกัน จะเป็นในตัวนี้เลยไปดูมันเท่มีเอฟเฟกต์อะไรไหม ก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเหมือนกันครับตัวนี้ก็ปกติธรรมดานะครับ แต่ว่าเราก็สะสมไว้ก็ดีนะครับมันเป็นของฟรีนะทุกคน ปกติเลยไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรแต่ map ก็สวยอยู่นะ map นี้สวยขึ้นนะ มาครับในส่วนนี้ครับจะเป็น map หลักๆจะเป็น map ปกติที่เราชอบวิ่งกันนะครับทุกคนว่าสวยไหม มันก็เหมือนกันกับตัว Season Challenge เนาะ map เดียวกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ map นี้สวยนะผมว่าสวยอยู่นะ เราวิ่งให้ดูคร่าวๆแล้วเราวิ่งให้ดูคร่าวๆนะครับทุกคน อ๋อสิ่งที่เพิ่มมามีกดคูณ2เหรียญด้วย โอ้ แมปก็สวยใช้ได้ ก็โอเคอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับอัปเดตใหม่จากเกม Subway Surf นะครับใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันกับคลิปต่อไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ยูบัม